สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าแช่งชักหักกระดูก เป็นซีรีส์ original จากทาง Prime Video สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้ สามารถรับชมได้ทุกๆวันพฤหัสทาง Prime Video แช่งชักหักกระดูก อี พี ที่หนึ่ง เรื่องราวได้ย้อนไปที่เมืองบางกอกปีระกาในปี สองสามเก้าสอง ขณะนั้นเองมีคุณหลวงนั่งเรือมาพร้อมกับทาสอีกหลายคนที่พายเรือติดติดกันมา ซึ่งก็มีเรือลำหนึ่งบรรทุกร่างของผู้หญิงที่เสียชีวิตมาด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นำร่างของผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะไปทำพิธี แต่ว่าคุณหลวงก็ได้บอกทาสของเขาให้เปิดผ้าออกเพื่อดูหน้าผู้หญิงคนนั้น แล้วเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง จู่ๆก็มีรถพยาบาลเข้ามา พวกหมอได้เข้ามาดูอาการของใครบางคนที่ป่วยอยู่ เมื่อทีมแพทย์เข้ามาในบ้าน ก็ได้เจอกับพวกพราหมณ์ที่ใส่ชุดสีขาว เดินสวดคาถาวนไปวนมา คนที่กำลังป่วย คือยายทวดของเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอมีอาการเกร็ง และตัวของเธอก็บิดงอ อาการของเธอนั้นไม่ค่อยดีนะ ขณะที่ทีมแพทย์กำลังดูแลรักษาอยู่ จู่ๆก็มีลมแรง ข้าวของกระจุยกระจายเต็มไปหมด จนทำให้พวกพราหมณ์ที่อยู่ด้านนอก ต้องเข้ามาสวดคาถาด้านใน แต่ก็ดูเหมือนว่ามีเวทมนต์อะไรบางอย่าง ที่พวกพราหมณ์นี้ไม่สามารถจะสู้ได้ ซึ่งยายทวดนี้เป็นยายทวดของกิติยา เธอกำลังยืนอยู่กับแม่ และต้องทนเห็นยายทวดทุกข์ทรมาน และจู่ๆร่างของแกก็สลายหายไป เหลือเพียงแค่เศษซากเท่านั้น ทั้งแม่และกิติยา ทั้งสองคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก จนแม่ของเธอนั้นเป็นลมไปเลย เรื่องราวตัดไปสองเดือนต่อมา ที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเอก เขาได้อยู่กับหลานๆของเขาที่มีชื่อว่ามดแดงและก็เค ซึ่งเอกมีหน้าที่ดูแลหลานๆ พอพี่ชายของเขาและพี่สะใภ้ได้เสียชีวิตไปแล้ว เอกจึงถามเดย์ไปว่าที่โรงเรียนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มีเรื่องครูที่ตีนักเรียนบ้างหรือเปล่า แต่เดย์ก็บอกไปว่าไม่มี มดแดงจึงแซวน้อง และบอกว่าไม่มีหรอก เดย์น่ะมีแต่เรื่องสาวๆ ซึ่งเดย์ก็บอกว่าให้มดแดงนั้นเงียบไปเลย หลังจากนั้นแอมที่เป็นน้องสาวของพี่สะใภ้ของเอกก็ได้ขับรถมาเพื่อรับหลานๆไปโรงเรียน ทั้งสองคนช่วยกันดูแลหลานๆ เพราะว่าพ่อกับแม่ของเขาไม่อยู่แล้ว เอกจึงบอกให้แอมนั้นเอาหลานๆไปนอนด้วยได้ไหมคืนนี้ เขาจะไปเที่ยว แต่เอกก็เพียงแค่พูดเล่นเท่านั้น เพราะแอมนั้นเลี้ยงไม่ไหว เพราะเธอต้องไปทำงานตอนเช้า เมื่อเอกเดินเข้ามาในบ้าน ก็เห็นว่าม้านั่งของเดย์มันโยกเอง แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้นเอกก็ไปล้างจาน แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาจากทางธนาคาร เรื่องที่เอกนั้นติดค่าบ้านเอาไว้ ถ้าเอกไม่ชำระหนี้ บ้านอาจจะโดนยึดได้ เขาจึงหันไปพูดกับรูปของพี่ชาย และบอกว่าไม่ต้องห่วง เขาจะดูแลหลานๆเป็นอย่างดี หลังจากนั้นเอกก็มีเงินเข้ามาในบัญชีของเขาจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่งเอกเขาทำอาชีพเป็นนักขายของเก่า สิ่งที่เขานั้นขายได้คือกระจกโบราณอันหนึ่ง แต่ว่ามีข้อแม้เขาต้องไปส่งถึงบ้านด้วยตัวเอง ซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของกิติยานั่นเอง เมื่อเขามาส่งของขณะที่เขากำลังจะกลับ แม่บ้านก็ได้มาบอกกับเอกว่าเจ้าของบ้านเชิญเข้าไปในบ้านด้วย เมื่อเอกเดินเข้ามาในบ้าน เขาจึงแต่งตัวให้เรียบร้อย เพื่อเข้าไปคุยกับเจ้าของบ้าน และเขาก็เห็นว่าในบ้านหลังนี้มีข้าวของที่เป็นของโบราณเต็มไปหมด เมื่อเดินเข้ามาในห้องก็ได้เจอกับห้องที่มีกระจกเต็มไปหมดเหมือนกัน และเขาก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้ หลังจากนั้นกิติยาก็ปรากฏตัวขึ้น เอกจึงบอกไปว่าคิดว่าคนที่สะสมของโบราณแบบนี้จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านี้ซะอีก เขาจึงแนะนำกิติยาไปว่าถ้ากิติยาต้องการเฟอร์นิเจอร์ที่คล้ายๆกับแบบนี้ พวกของโบราณเขามีแนะนำนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าเตียง หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งอะไรพวกนี้ แต่กิติยาก็บอกไปว่าอยากให้เอกตามมาดูอะไรหน่อย ซึ่งเอกก็ได้เดินตามกิติยาไปจนถึงห้องห้องหนึ่งที่มีคนเจ็บอยู่สองคน อาการคล้ายๆกับญาติทวดของเธอ ก็คือเนื้อตัวนั้นบิดงอและมีอาการเจ็บปวด เอกจึงบอกว่าพวกเขานั้นเจ็บมาก ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล กิติยาจึงพาเอกมาคุยด้วย แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องต้นตระกูลของเธอ เรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต คนในตระกูลของเธอนั้นมักจะมีอาการเจ็บป่วย เริ่มมาตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้วจนมาถึงญาติทวดของเธอ ที่ตอนแรกก็เริ่มจากอาการเป็นหวัด แล้วก็เริ่มมีไข้สูง หลังจากนั้นก็เริ่มมีเลือดออก และเนื้อตัวบิดงอ สุดท้ายก็เสียชีวิตไปในที่สุด เอกจึงถามว่าทำไมไม่พาไปหาหมอ เขานั้นช่วยอะไรไม่ได้หรอก กิติยาจะบอกว่าพาไปแล้ว แต่ก็ไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ กิติยาจึงให้เอกนั้นดูรูปภาพโบราณรูปหนึ่ง เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมยาวมากๆ เธอเหมือนกำลังถูกทำร้ายอยู่โดยมีกลุ่มพราหมณ์ที่มาทำพิธีนี้ เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต ถึงคุณหลวงที่กำลังสั่งให้ลูกน้องของเขา เปิดผ้าของร่างผู้หญิงที่เขานำพามา ซึ่งคุณหลวงคนนี้คือต้นตระกูลของกิติยานั่นเอง ซึ่งร่างของผู้หญิงคนนั้น เธอกลับลุกขึ้นมา ทั้งๆที่ทุกคนนั้นคิดว่าเธอนั้นตายไปแล้ว และเธอก็ใช้คาถาอาคมทำร้ายลูกน้องของคุณหลวง คุณหลวงจึงสั่งให้ลูกน้องจัดการกับเธอซะ ทุกคนนั้นคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่มดหมอผี จึงต้องการจะกำจัดเธอ หลังจากนั้นคนในครอบครัวของคุณหลวง ก็เริ่มมีอาการเนื้อตัวบิดงอ และก็เริ่มเสียชีวิตไป พวกเขาจึงไปจ้างวานกลุ่มพราหมณ์กลุ่มหนึ่ง เพื่อมาทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ ซึ่งกลุ่มพราหมณ์นั่นก็คือต้นตระกูลของเอกนั่นเอง และคนที่จะช่วยได้ก็เป็นเอกเท่านั้น เอกจึงบอกว่าเขาช่วยไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องคาถาอาคมอะไรพวกนี้เลย เรื่องราวตัดมาในคืนนั้น แอมเธอได้กำลังโทรคุยงานอยู่ และพรุ่งนี้เช้าเธอต้องรีบออกไปทำงาน จึงให้เอกไปส่งหลานๆที่โรงเรียน เอกจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปส่งก่อนจะไปทำงานก็ได้แอมจึงบอกว่าและค่าเทอมของมดแดงกับเดน่ะต้องจ่ายแล้วนะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนพิเศษหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยเอกจึงบอกว่ารู้งี้ให้เรียนโรงเรียนวัดดีกว่าแอมจึงเซลเอกไปว่าก็เอกไม่ใช่เหรอที่ต้องการให้หลานๆน่ะเรียนโรงเรียนเดิมเอกจึงบอกว่าก็เขาอยากให้หลานๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเดิมยังไงล่ะหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เอกไปรับหลานๆกลับจากโรงเรียนซึ่งเขาก็คิดถึงคำพูดของกิติยาที่บอกว่าถ้าเอกยอมรับงานนี้เธอจะยอมจ่ายให้ไม่อั้นเลยเอกจึงโทรไปหากิติยาและถามว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นยอมทำงานนี้เขาจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่กิติยาจึงบอกว่าหนึ่งล้านบาทเอกนั้นถึงกับตกตะลึงและเขาก็บอกว่าถ้าเขารับงานเขาขอเบิกล่วงหน้า ห้าแสน บาทก่อนได้ไหมซึ่งกิติยาก็ตอบตกลงเอกจึงถามต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเขาทำงานนี้ไม่สำเร็จล่ะกิติยาจึงบอกว่าไม่เป็นไรขอแค่เอกตั้งใจทำมันให้ดีก็พอหลังจากวางสายกิติยาจึงโอนเงินให้เอกทันที ห้าแสน บาทและเอกก็นึกถึงคำพูดของกิติยาอีกที่กิติยาถามว่าเอกไม่ได้กลับบ้านบ้างเลยใช่ไหมเพราะว่าเอกแนะนำให้กิติยานั้นไปที่บ้านของเขาเพราะน่าจะมีคนที่มีความรู้เรื่องพราหมณ์อยู่บ้างหลังจากนั้นเอกก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดของเขาเพื่อมาหาปู่เล็กที่ยังคงรู้เรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมและเรื่องในอดีตของตระกูลอยู่บ้างเมื่อเขามาถึงก็เจอกับป้าศรีที่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านหลังนี้เอกจึงถามว่าปู่เล็กอยู่ไหนแต่ว่าป้าศรีก็พาเอกไปดูรูปของปู่เล็กเพราะว่าณตอนนี้ปู่เล็กได้เสียชีวิตไปแล้วป้าศรีจึงบอกไปว่าตอนที่ปู่เล็กเสียเธอนั้นติดต่อเอกไม่ได้เลยหลังจากนั้นเอกก็เดินไปรอบๆบ้านเพื่อระลึกความหลังเขานั้นนึกย้อนไปในอดีตในตอนที่เขาเคยฝึกคาถาอาคมกับปู่เล็กถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่สามารถท่องได้ก็จะถูกทำโทษจนเขาสามารถท่องคัมภีร์โบราณที่มันเป็นภาษาไทยโบราณเขานั้นก็สามารถอ่านได้อย่างคล่องมากๆหลังจากนั้นเอกก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของปู่เล็กและเขาก็นึกได้ว่าในตอนเด็กๆเขาเข้ามาเล่นในห้องนี้แล้วก็เห็นว่ามันมีหีบใบหนึ่งอยู่ที่ด้านบนเอกจึงปีนขึ้นไปและเอามันลงมาปู่เล็กจึงถามว่าเข้ามาทำอะไรในห้องนี้เอกจึงถามว่าในหีบนี้มันมีอะไรปู่เล็กจึงบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่เอกจะต้องรู้แต่ว่าวันหนึ่งเอกจะเป็นคนทำหน้าที่สำคัญเพื่อตระกูลของเราหลังจากนั้นเอกเขาก็ไปหยิบหีบใบนั้นลงมาแล้วก็พบคัมภีร์โบราณนั่นแต่ด้วยความที่ว่าคัมภีร์มันเก่ามากๆมันจึงผุแล้วก็พังไปซึ่งมันก็มีอีกคัมภีร์หนึ่งเอกจึงหยิบมันขึ้นมาอ่านและมันมีรูปของผู้หญิงอยู่มันเป็นคัมภีร์ที่บอกเกี่ยวกับวิธีสะกดวิญญาณและตามหาร่างของผู้หญิงคนนั้นและสถานที่ที่เธอนั้นเสียชีวิตซึ่งคัมภีร์นี้ถูกเขียนขึ้นมาในตอนที่กลุ่มพราหมณ์ต้นตระกูลของเอกเป็นคนสะกดวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเอาไว้นั่นเอง หลังจากนั้นเอกก็เลยลองวิเคราะห์จากอักขระในคัมภีร์นั่น และเขาก็ได้เจออะไรบางอย่าง เป็นคล้ายๆกับลูกเหล็ก มันเป็นเงินสมัยก่อนที่เรียกว่าเงินพดด้วง เอกจึงค่อยๆอ่านข้อความ เขานั้นบอกว่าต้องให้สี่หูสี่ตานำทาง เอกจึงลองไป search ในอินเทอร์เน็ต แต่ก็พบว่าสี่หูสี่ตา มันเป็นรูปร่างของสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ และเมื่ออ่านไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอสถานที่เป็นวัดมะกอก แต่ว่าณปัจจุบันวัดมะกอกนั้นถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณแล้ว และตั้งอยู่ในกรุงเทพ ข้อความที่บอกต่อไปว่าให้นำเงินพดด้วงไปคืนให้กับผี นั่นคือวิธีแรกที่จะตามหาเบาะแส ว่าจะหาสถานที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตได้ที่ไหน หลังจากนั้นเอกก็ได้เดินทางไปที่วัดอรุณ และเขาก็ได้เห็นรูปปั้นตรงหน้าวัด เป็นรูปคล้ายๆสัตว์ที่เขาเห็นในอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันไม่ได้มีสี่หูสี่ตาเหมือนที่เขาเห็น เอกไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาจึงไปซื้อมาลัยกับป้าคนหนึ่งที่ขายอยู่ เพื่อต้องการจะไปไหว้พระในโบสถ์ หลังจากนั้นเขาก็เลยเอาเงินเพื่อจะมาใส่ถวายเพื่อบริจาค แต่ว่าเงาในตู้บริจาคนั้นก็ได้สะท้อนกับองค์พระในวัด เอกจึงนึกถึงคำว่าสี่หูสี่ตา นั่นก็หมายถึงสองคนนั่นเอง เอกจึงเดินกลับไปหาป้า เพราะว่าป้ากำลังตั้งครรภ์อยู่ สี่หูสี่ตาก็คือสองคน เอกจึงถามไปว่าแถวนี้มีกุฏิพระไหม ป้าจึงบอกว่ามีกุฏิพระเก่าๆนะอยู่ทางด้านนู้น ในคัมภีร์บอกว่าเอกต้องให้สี่หูสี่ตานำทาง เอกจึงขอให้ป้านั้นนำทาง แต่ป้าก็บอกว่าป้าไปไม่ได้หรอก เพราะว่าป้าต้องขายมาลัย เหลือเต็มไปหมดเลย เอกจึงเหมาทั้งหมด และให้ป้านั้นเป็นคนนำทางไปที่กุฏิเก่านั่น แต่เมื่อเดินมาถึงกลับพบว่ากุฏิเก่าๆ มันถูกบูรณะกลายเป็นกุฏิใหม่ไปแล้ว ซึ่งเอกก็ยืนงงอยู่หน้ากุฏิ และเขาก็เห็นว่าจู่ๆก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยผ่านเขา เอกจึงบอกให้ป้าระวังงูนะ แต่ว่าป้ากลับไม่เห็นงูนั่น และคิดว่าเอกนั้นเป็นเอามาก หลังจากนั้นจู่ๆเอก จากที่เขานั้นอยู่ที่วัดอรุณ เขากลับกลายเป็นว่าเขานั้นเห็นภาพทั้งหมด กลายเป็นว่าเขานั้นอยู่ในป่า เขาจึงเดินไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับศาลหลังหนึ่ง และเขาก็นึกย้อนไป ในตอนที่เขานั้นสวดคาถาที่ปู่เล็กกำลังฝึกให้เขานั้นสวดนั่นเอง หลังจากนั้นเงินพดด้วงมันกลับร้อนมากๆ จนเอกต้องปล่อยมันลงกับพื้น และเขาก็ก้มมันลงไปเก็บ ทุกอย่างที่เอกนั้นทำอยู่ ป้าก็ได้ยืนมองอยู่ด้วย และเธอก็บอกว่าสงสัยเอกจะเป็นเอามาก และแกก็เดินหนีไป ซึ่งเอกก็ได้หยิบแท็บเล็ตของเขา แล้วก็นำคาถาที่เขานั้นถ่ายเอาไว้ขึ้นมาสวด หลังจากนั้นก็มีวิญญาณของพระรูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เอกจึงได้ยื่นเงินพดด้วงให้กับวิญญาณของพระนั้นไป ซึ่งวิญญาณของพระก็ได้เอาลิ้นยืดยาวมารับเงินพดด้วงนั้นไป เอกนั้นตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเอกก็กลับมาในภพปัจจุบัน พร้อมกับได้เจอกล่องอะไรบางอย่าง เขาจึงหยิบมันขึ้นมา หลังจากที่เขานั้นกำลังจะเดินออกจากวัด จู่ๆวิญญาณของพระก็มาขวางเอกจนทำให้เอกนั้นสะดุ้งและล้มไป เรื่องราวตัดมาในตอนที่เอกเขากลับมาหากิติยาและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กิติยาได้ฟัง กิติยาจึงแนะนำเพื่อนของเธอที่เป็นนักวิชาการที่มีชื่อว่านิธิให้กับเอกได้รู้จัก และบอกว่านิธิจะมาเป็นคนคอยช่วยให้เราตามหาเบาะแสด้วย หลังจากนั้นเอกจึงเอาคัมภีร์ให้กับกิติยาได้ดู กิติยาจึงถามไปว่าและเอกรู้หรือยังว่าที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตที่ถูกสะกดวิญญาณไว้อยู่ที่ไหน เอกจึงบอกไปว่าไม่รู้ แต่เขาสามารถตามหาเบาะแสจากคัมภีร์ที่เหลืออยู่ได้ ซึ่งหลังจากที่เขานั้นทำพิธีแรก เขาก็ได้กล่องใบนี้มา กิติยาจึงบอกไปว่านี่มันเป็นตาสัญลักษณ์ของต้นตระกูลของเธอ และเมื่อเปิดกล่องใบนั้นออกมา ก็ได้เจอกับเส้นผมช่อหนึ่งที่มีกลิ่นเหม็นมากๆ และมันก็เป็นเส้นผมที่ยาวมากๆด้วย ซึ่งนั่นก็คือเส้นผมของผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นเอกก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้าน ระหว่างทางที่เขานั้นจอดรถติดไฟแดง ก็มีวิญญาณผู้หญิงมาปรากฏตัวที่ด้านหลัง แต่เมื่อเอกหันไปวิญญาณนั่นกลับหายไปแล้ว และจู่ๆวิญญาณของหญิงสาวกลับนำผมมารัดที่ใบหน้าของเอก เอกนั้นตกใจเป็นอย่างมาก แต่เขาสะดุ้งตื่นเพราะเขานั้นเผลอหลับไป เพราะเสียงรถที่บีบแตรไล่เอก พอไฟเขียวและเอกไม่ยอมไปสักที เรื่องราวตัดมาที่แอม หลังจากที่เธอนั้นเลิกงาน เธอก็โทรคุยกับเอก แอมได้ถามเอกไปว่าหลานๆเป็นอย่างไรบ้าง เอกจึงบอกว่าหลานๆน่าจะหลับไปแล้ว ขณะที่แอมกำลังถอยรถกลับ เธอก็เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น มาปรากฏตัวตรงหน้าออฟฟิศของเธอ ซึ่งขณะที่เธอกำลังจ้องมองอยู่ เธอก็เกือบถอยไปชนมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านมา มอเตอร์ไซค์คนนี้บอกให้แอมนั้นขับรถดีๆหน่อย และเมื่อแอมนั้นหันกลับมามองอีกครั้ง วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปแล้ว และเรื่องราวแช่งชักหักกระดูกใน อี พี ที่หนึ่งก็ได้จบลง ซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์สยองขวัญของไทยเนี่ยไม่ได้มีให้เราได้ดูมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับ พอได้มาดูเรื่องนี้แล้ว มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามอยู่เหมือนกัน แม้ว่ามันจะไม่ใช่ซีรีส์กระแสนะครับผม อาจจะเป็นซีรีส์นอกกระแสเลยด้วยซ้ำ แต่ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำออกมาได้พล็อตที่แหวกแนว และน่าติดตามมากๆนะครับ ใน อี พี แรกเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นว่าหลังจากที่เอกเนี่ยได้เริ่มทำพิธีแรกไปแล้ว ดวงวิญญาณของหญิงสาวก็เริ่มมาปรากฏตัวให้เอกและคนในครอบครัวเนี่ยได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับผม เหมือนเอกเนี่ยกำลังไปปลดปล่อยดวงวิญญาณหรือเปล่า จนทำให้เขาต้องซวยไปด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามรับชมนะครับ แช่งชักหักกระดูกมีให้รับชมได้ทุกๆวันพฤหัสทางพรามวิดีโอ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระ